โอเค วันนี้นะคะจะให้คุณปานะคะ ลองเล่าเรื่องที่ ประสบการณ์ที่คุณนั่งสมาธินะคะ ที่ว่าเกิดเหตุการณ์ แปลกๆในเวลาที่คุณตั้งใจหรือลองที่จะนั่งหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ช่วยอธิบายนิดนึงนะคะ
ใช่พอนอน เอ้ยใช่พอนอน พอนั่งสมาธิอะไปสักพักหนึ่งอะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีหรอก บางทีมันก็จะมีเหมือนกับ อะไรมารบกวนอะ
เช่นอะไรมั่ง
เหมือนบางทีก็จะมีเหมือนกับ คนเหมือนเสียงเหมือนคนแบบกำลังจะตากผ้า มันก็จะมีเสียงเหมือน ไม้แขวนผ้าเนี่ย ไม้แขวนเสื้อเนี่ย มันก็จะกระทบกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนคนกำลังจะตากผ้าเลยอะ หยิบไปหยิบมาหยิบไปหยิบมา จนต้องทำให้ ลืมตาขึ้นมาดู แล้วก็เดินแล้วก็มองไปรอบๆ ก็คิดว่า บ้านหลังบ้านน่ะเขาคงจะ มาตากผ้าอะไรเงี้ย พอเขาตากผ้ากันชั้นบนอยู่แล้ว แต่พอลืมตามาดูมันก็ไม่มี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนะคะ ใช่ไหม
ใช่ บางทีก็ พอนั่งไปสักพักหนึ่ง ก็จะมีเหมือนคนมาเคาะ เคาะก๊อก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 อยู่ที่พื้น ข้างหลัง เหมือนทำลายสมาธิอะ เหมือนทำลายสมาธิ
เรา
เคาะ
คิดไปเองหรือเปล่า
ก๊อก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  ก็ตอนนั้นมันอยู่ในสมาธิแล้ว ก็อาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่เสียงมันชัดเกินไปไง มันชัดมากเลยเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็ เอามือทำก๊อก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 ที่โต๊ะเงี้ย ไอ้ที่พื้นเนี่ย
อืม
มันก็รบกวนพอสมควรเลยอะ พอลืมตามา ไม่มี เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้ง
เออแล้วก็มีเรื่องที่ป๊าพยายามจะ ทดลองการเปิดตาที่สามใช่ปะ
มันไม่ใช่เรียกว่าเปิดตาที่สามหรอก คือมันเหมือนกับ เรานั่งไปอะ พอนั่งไปสัก พักหนึ่งมันจะถึง ปกติเหมือนกับเรานั่งสมาธิแล้วก็หลับตาเนี่ย ภาพมันก็จะมืดไง มืด มืดไปเลย แล้วพอนั่งไปสักพักหนึ่งอะ ไอ้ความมืดอะอยู่ดีๆมันก็เป็นรู รูกลมๆอะ รูกลมๆเล็กๆอะ แล้วก็ค่อยๆขยายขยายขยายขึ้นมา ขยายเป็นแสงเลยเป็นแสงสว่างเลย แล้วข้างในอะ ในรูนั้นน่ะเราก็จะเห็นภาพ เป็นภาพสีเลยเนี่ยแหละ ภาพสี บางทีก็จะเห็นเป็นเหมือนบ้านเมืองอะเป็นเราเห็นมันเป็นบ้านเมืองเป็นถนน มีรถมีอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้มันที่ไหน
อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งมันก็จะบีบกลมๆมันก็จะบีบบีบบีบจนเป็นรูเล็กๆอ่ะ ปุ๊บแล้วก็หายไปแล้วก็มืด มืดคือมันเหมือนกับสมาธิไม่ได้ พอไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ พยายามลองทำเองหรือว่าได้ข้อมูลมาจากที่ไหน
ก็คือนั่งสมาธิปกตินี่แหละ ก็แค่ลองนั่งเราจะนั่งสมาธิ ให้ได้สัก20 นาที30 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งไปก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
มันก็จะเกิดอย่างเงี้ยบ่อยๆน้อยครั้งที่จะนั่งสมาธิแล้วก็ มืดๆแล้วก็จนหมดเวลาไปเลยเพราะบางทีก็ใช้ตั้งเวลาในมือถือด้วย ตั้งเวลาไว้สัก15 นาทีอะไรเงี้ย บางทีเป็นแป๊บเดียวเองนะเห็นมืดๆอยู่อย่างนั้นนะแป๊บเดียวนาฬิกา ปลุกก็ดังละตืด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  บอกเอ้าเพิ่งหลับตาไปแป๊บเดียวเองอ่ะมัน15 นาทีแล้วเหรออะไรเงี้ย เร็วมาก แต่บ่อยที่เห็นแบบเนี้ยอยู่ดีก็เป็นรูเล็กๆแล้วก็ ขยายฟืบ
หมายถึงตอนหลับตาไปแล้ว
หลับตาไปแล้ว ขยายปื๊บไปเลยแล้วก็ มันก็จะเห็นวิวข้างหลัง บางทีก็เป็นต้นไม้ เป็นวิวต้นไม้เนี่ยเป็นเหมือน เวลาเราไปมองตามถนนหนทางนี่แหละปกติแล้วก็ จะเห็น มีต้นไม้ข้างทาง เราก็พยายามอยากจะให้มัน กว้างกว้างขึ้นเยอะๆ จะได้เห็น โดยรอบๆได้มากกว่านี้ว่ามันคือที่ไหนหรืออะไรไง แต่เผอิญว่ามันก็ไม่เห็นมันเห็นได้แค่นั้นอะเต็มที่ละ
แล้วที่
นอกจากว่ามันจะมีอะไรแปลกๆแปลกๆก็คือพอมัน นั่งไปอะมันจะมืด พอมืดเสร็จเนี่ย คราวเนี้ย มันก็จะมีเหมือนลูกตา คนอะแล้วมันก็ ลืมปุ๊บขึ้นมา อยู่ในความมืดอะ ลืมปุ๊บแล้วมันก็ แล้วก็มีอีกหลายๆตาค่อยๆลืมปุ๊บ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 
แล้วที่
บางทีก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยอะไรวะ
ไม่แล้วที่ป๊าเคยบอกว่าเออเหมือนเสียงมีอาบน้ำ แต่ว่ามีก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไร
ไอ้พวกนั้นก็มีมาเรื่อยๆแหละมันก็เป็นเสียงเหมือนกับ รบกวนเราอะ บางทีก็เหมือนมีคนเดินขึ้นมา นั่งอยู่เงี้ยเหมือนมีเสียงคนพยายามเดินขึ้นบันไดมา กึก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 ไอ้เราก็พะวงแล้วว่าเราจะนั่งสมาธิ เดี๋ยวมีคนขึ้นมาเดี๋ยวก็นั่งไม่สำเร็จอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะจะนั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้เลย สุดท้ายก็ต้องลุกเลิก ถ้าได้ยินอย่างนี้อะ ถ้าได้ยินอย่างเงี้ยมันจะหลับตาปุ๊บแป๊บเดียวเองได้ยินแล้ว แต่ถ้าเกิดทำแบบนั่งแล้วก็อยู่ในสมาธิได้ดีๆมันก็จะไม่ค่อยมีอะไร
อืม
พอไม่มีเสียงมันก็จะเห็นแทน เห็นอะไรเงี้ย บางทีจากดำๆก็จะเป็นแดงก็มีแดงแดงไปเลย แดงจ้าเลยเหมือนใครเอา พระอาทิตย์มาอยู่ตรงหน้าเลยทั้งๆที่อยู่ในห้องอ่ะ เหมือนเราไปหลับตาอยู่กลางแดดอ่ะมันจะแดงๆอย่างนั้นนะถ้าเคยหลับตา เนี่ยอันนี้แปลกๆ
นี่ก็คือประสบการณ์ในการ นั่งสมาธิแต่ละครั้ง ของ คุณพ่อบ้านนะคะ พยายามมาหลายครั้งแล้วก็ ไม่สำเร็จเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ